สวัสดีครับผม Tonken Land นะครับผม Tonken Land มีแจก giveaway นะครับ นี่ฮะจากที่ dev เขาประกาศไว้เนาะนะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ แจก NFT มูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ แก่ผู้ชนะ สิบ คนนะครับ อันดับ หนึ่ง Big Second NFT อันดับ สอง Small Second NFT นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทุกประมาณนี้ก็กดได้เลยครับ สมัครได้เลยกดวิธีการเข้าร่วม <coughs> ก็ทำตามนี้นะครับนี่ฮะประมาณนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาแปะไว้ในต้นน้ำ จี จี นะครับ ต้นน้ำอ่าแล้วมาแปะไว้ต้นน้ำ จี จี แอร์แบบร้อนๆนะครับ นี่วางไว้เสร็จแล้วครับ แค่นี้นะ สวัสดีครับ